ครับผมสวัสดีครับนี่ก็พบกับผมครับบ่าวหยองครับ มากับรถใหม่ครับวันนี้
เขานั่งแล้วล่ะบอกเขาก็
รถใหม่น้องเจี๊ยบแหววครับผม นี่ครับผม
อยู่กันบางอย่างงามอะไร
ก็มีการเซ็นกันไหว รถใหม่กันคือครับยายแม่ยานั่งได้หู มาบอกมากล่าวครับผม นี่
อ่านเบิ่งบ้างล่ะได้ซาภายหนังหรอก
นี่ครับ
เอาไปไปหา
ยินดีครับเจ้าของรถใหม่ครับ เสียบุญเลี้ยงเขา <laughs> มาทานครับผม
บอกไม่ลงสู้เลย ลงไล่ลงไล่ มันยังยิ้มออกแขวว่าง
<laughs> นี่มันไม่แขวตัวนะ
นี่มันมีแขว
<laughs> มา
เออ
พาชมครับ
เอากราบกราบแม่ยานางก่อนโอ้
ไม่ได้ยอม
ย กราบคุณแม่ก่อนนะ
หลายก็จะได้พาเอาไปทางไหนมาทางไหน
ผู้ที่มีพระคุณเนาะ อาจารย์พ่อใหญ่ว่าจังไดบอกว่าดีเนาะ พ่อใหญ่ก็คนคนปู่จนเกินเนาะ โอ้ยจังไดก็สิบอกบอกจักรลาดก่อนเนาะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 จักเขมาตุสังโฆปฏิชานาตุ เยจัตุเทวา ข้าแด่พระสงฆ์เทวดา และเทพยดาพระแม่ธรณีเจ้าที่เจ้าภูมิและก็แม่ย่านาง ขอจงโปรดได้รับทราบ บัดนี้ลูกหลานพ่อเลี้ยงแม่นาง เออทั้งคุณพ่อคุณแม่ทั้งลูกสาวลูกเขย เออออกรถออกเรือมา เพื่อจะได้เปิดทางให้รับรู้รับทราบแม่ย่านางรับรู้รับทราบแต่มือนี้เป็นต้นไปเด้อ ลูกหลานอุตส่าห์พยายามทำงานหาเงินมา ก็เพื่อรถเพื่อเมียเพื่อลูกเพื่อหลาน เออก็ได้สมความปรารถนาแล้ว รถก็ได้แล้วทุกอย่างก็ได้มาพร้อมเพียบเรียบร้อยเมียก็ได้ผัวก็ได้ เออก็ได้ได้จัดอาหารหวานข้าวมาบูชาแม่ยานาง ขอจงโปรดได้รับรู้รับทราบตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไป เออไปทางใดก็ให้ดูแลให้รับรู้รับทราบ อืม เอาไปบ่คือก็ให้บอกมาเฮียนเด้อ
แต่แต่แต่กี้เป็นเด็กเนาะพ่อใหญ่แต่กี้เป็นรถแล้วว่าซั่น
ครับ ครับวันนี้ก็ได้สมความอ่าความมุ่งมั่นปรารถนาแล้วทุกสิ่งทุกอย่างได้ได้ถูกใจที่สุดก็คือรถคือเมียคือลูกคือหลาน เออได้สมความปรารถนาทุกประการเลย เออฉะนั้นขอให้คุณแม่ยานางจงรับรู้รับทราบเด้อลูกหลานนี่ได้นำเครื่องสังเวย นำอาหารหวานข้าว พร้อมเพียบเรียบร้อย มาบอกมากล่าวให้รับรู้รับทราบ เออฉะนั้นคงจะรับรู้รับทราบแต่มื้อนี้เนาะสาธุคุณแม่ยานาง เออ
คือเจ้าของอะไรบ้านนี้บ่แม่นเล็กเด้นี่คือเจ้าของ
เอ
มี
อเขา
แล้วเด้
เฉพาะแล้วบ่อ่าบ่แม่นเล็กเด้อ
เขามี ปักรักษาคุ้มครองแล้ว
บ่แม่นเล็กเด้
ทะเบียนที่ออกมาก็ให้
เออ
เอาพาแล้วบ่แรกๆ
ไม่ลา
เอาต้องพาต้องพา
โอ้ยเนาะ
นี่
โอ
ครับผม้
ก็
มีอาหารหวานข้าวครับ
อืมนั่นหวานข้าว
ทุกอย่าง
จ้า
ผลไม้รากไม้แล้วก็ ยาสอกยาสูบ
ไปน้ำพูดไม่ใช่สายบ้าไป
เหล้าบุหรี่ เหล้าขาว
เราเขาบ่มี
บ่มีบ่
บ่แม่ยนางบ่เราบ่นั่น
อ๋อ แม่ยานางบ่ ว่าเห็นน้ำขาวๆบ่แม่นตัวน่ะ
หยาดน้ำแดง
น้ำแดง
โอ้ น้ำขาว
โอ้
ตัวนี้น้ำเปล่าน้ำเปล่า
น้ำเปล่า
อ๋อ ครับผม
เอาไปไหน
อันนี้จ้าเอาน้ำตัวนี้มาขาวๆมาก่อน
เอาขาวๆก่อนล้างมือล้างตีนก่อนเอา
โอ้ยเอาเด้อคุณแม่เอ
อืม้
ยลูกหลานได้ มาบอกมากล่าวเดินนำเครื่องสังเวยมาบอกมาอาบูชาแล้ว ไอ้สังเวยตานี่ก็น้ำได้นี่น้ำสดๆเลย
โอ้ลมพัด บื้อๆเลย
เออล้างปากล้างมือ เออทุกสิ่งทุกอย่างนี่จัดมาเพียบเรียบร้อยเลย เออตัวนี้ก็เป็นน้ำส้มน้ำแดงเด้อนี่เด้อ เออก็
ส่งให้มัน
เปิดมาลำไปรวย
ด้วยครับผม
โอ้ยให้
รวยแล้วรวยแล้วรวยแล้ว
โอ้ย บ่แล้วสิเราไปอีกอยู่
รวยยังบ่พอต้องรวยเพิ่ม
โอ้รวยอีกอยู่เหรอเออ
จ้าเราไปอีกอยู่
แต่ว่ารวยนี่มีแล้วนะรวยแล้ว
โอ้ย ซ้ำนี่บ่อยู่เด้อ
โอ้ รวยบ่แล้วรวยบ่แล้วรวยอีก
อ่า
รวยอีกไปอีกอยู่โอ้ยท่านนี่ว่าเอาเด้อ
ไปเป็น ผลไม้ผลไม้เลย
บ่ ให้เกิน
เอาอืม
ให้เกินสามสิบล้าน
เอาบ่บ่บ่แกะไอ้สับปะรดบ่
คันอยู่ระหว่างสามสิบล้านนี่ถือว่าได้ใส่เงินให้เกิน
สับปะรดบ่แกะบ่
อืม
อ๋อปาดผ้าเครื่องไอ้ตัวมีดก็มี
โอ
ผ้าแชก้แชกแชก
ยเอ็หยังกับบ่หลงคุณแม่ดอกไป
นี่กล้วยกระปอก
นี่นี่บอกยัง
กะเออไป
มาห้า
บักพร้าว
กะ
ปอก
กระปอกครับ
ย่อมือนบปกมือ
เด้อ
อ่า
ไหวก็ไหวคุณพ่อคุณแม่
อืม
สม
นี่ล่ะบ่ได้ถิ่มบ่ได้เกินดอก
สมสมก็บ่บอกสม
เริ่มสมบอกแล้ว
อ๋อบอกแล้ว
อ่า
อ่ามีข้าวต้มขนมครับ
นี่แหละอ่ะ
ที่มันลูกมันหลานนี่ที่
เดี๋ยว
แอปเปิล
มันดีได
แอปเปิลปอกยั
เออพา
้
งยังไม่ปอกเลย
แอปเปิล
เดี๋ยวเราปอกแอปเปิลก่อน
อะไรนี่แอปเปิลเหรอ
อ่า
แอปเปิล
แอปเปิลประเทศไทยบ่มีเลย
โอ้ใบแอปเปิลนี่มันมาจากที่ไหนนี่เหรอประเทศไทยเขาปลูกได้บ่
ยักษ์
โอ้มันมันบาแอปเปิลต่างประเทศบ่
ว่านี่ นี่ โอ้ย
อ่าสับปะรด
พาเครื่องเลยบ่
ผ่าหัวออกผ่าครึ่งจวดจวดรด นั่นเลยเอาแค่นั้นพอครับผม
อันนี้ก็พอแล้วแค่นี้ก็เอาละ
อ่าแค่นั้นพอครับ
เออจังสันละพี่จังสัน
เนี่ย
เสียดายมีหูมีตา
ละพี่เออถูก
อ่
หลายๆครั
ถูก
านี่แหละ
บเนี่ยทางเนี่ยนะครับรถปลอดภัยเนาะแบบโอ
นี่ คุณพี่เฮาเฮ็ดถูกแล้วล่ะเออนั่นน่ะ
้เปิดหูเปิดตาครับสับปะรด
เอาละ
นี่ครับ
บอกแล
โอ้ยกล้วยปอก้แล้วเรียบร้อยครับ
ว
กล้วยกระปอกล่ะ
อ่าดอก
เด้อคุณแม่ยานางเอ้ยอย่าว่าลูกหลานนี่ถิ่มเกินไหน
ไม้กับดอก เป็นดอกดาวเรือง
มันมันได้สมความปรารถนาแล้วก็
รุ่งเรืองครับผม
อืม
จัดมาถูกสิ่งทุกอย่างเลย มาบูชา
จัดให้แล้วครับทุกอย่างครับ
เออนี่ที่มันถูกต้องแล้วล่ะเป็นคนที่บ่ลืมพระคุณของแม่เนาะ
มาหายแล้วหนึ่งศูนย์บ่หนึ่งศูนย์หายแล้ว
ทำไมไปมองหาแต่
อันนี้ทองมาแล้วนี่ รถคันไง
เออ
ไหนไหนไหน
ยิ้มหวานยิ้มหวานยิ้มหว
เอาเอายิ้มสวยยิ้ม
ไม่
านยิ้มหวาน
สวยยิ้มสวย
เราไม่ว่ายิ้มหวานยิ้มส้มหรอกเพราะว่ายิ้มสยามนี่ยิ้มสยาม บอกเลยว่ายิ้มสยาม
โอ้ ไหม
เอายิ้มสวยยิ้มสวย
เอ
เออ
อ ยิ้มสยามหน่อยอ่านั่นยิ้มสยาม
อ่า ไอ้เบิ้งเบิ้งป้ายป้ายคันนี้มีว่าป้ายคันนี้
เอา เอายิ้มสยามหน่อยเอายิ้มสยามหน่อยเออ
คันคันนี้
โอ้ไม่เอา
ยังไม่มีป้ายครับ
ยังไม่มีไม่มี
ย่างย่างย่างอ๋อยังรอป้ายแดงอยู่เนาะ ยังขาป้ายแดงอยู่
มีแล้วมีแล้วเดี๋ยวนี้มีแล้วมีแล้วมีแล้วนี่นี่นี่ออกตรงนี้แหละเนี่ยจะออกตรงนี้แหละหนึ่งศูนย์นี่มาสั่น
ใส่ โอ้ยอันนี้ราคาตัวนี้
ว่า วันแน่วันแน่
ราคาเต็ม
ไม่แน่นอนเด้อของของวันนี้มันบ่แน่นอน
ราคาเต็มหนึ่งศูนย์ อ๋อครับผม
เออ
ครับสำหรับผู้เสี่ยงโชคครับอ่าตาดีได้ตาลายเสียครับ
โอ้ เด้อคุณแม่เอ้ยลูกหลานจ้า
อ่าแล้วแต่ผู้ใด นั่นอยู่ครับ
แต่ยาล่างเอ้ยนี่
จัดบูชาเรียบร้อยเลย
อาหารหวานข้าวกันแต่มันโอ้ยเป็นแต่แสบคักนี่อ่ะมาเชิญมากินมาอยากเลยเด้อนี่
จะแจกจะทั่ว
<laughs>
วันละมาข้างไหม
เอามาเอาให้เต็มที่เด้อ
เต็มที่เลย
ลูกหลานจัดมาให้เรียบร้อยแล้วอย่าสิไปโอ้ยอย่าไปอายลูกอายหลานเด้อ
ครับผม
เอาพ่อพายเฟ่กูละ
เออ
อ่าเดี๋ยวว่าสำรวจรอบรถครับ
แต่ลูก ผู้ลูกผู้หลานก็อยู่กับพ่อกับแม่นี่ล่ะ
อ่านี่ก็เป็น
ถ้าอาศัย
รถ นิสสัน นิสสันโฉมใหม่อเมล่าครับผม นิสสันอเมล่า โอ้สวยงามเลยทีเดียวครับ ภายในครับ โอ้กว้างขวาง
โอ้อ่ะ
เป็นตัว
นาวาที่ขาดตอนนาวา
ประหยัดน้ำมัน
เออเอาต่อกันเลย
อีโก้คาร์
จะย้ำเลยว่าเอ้านี่มากินน้ำทำด้วยกันนี่ละอ่ะ
เออ มานี่กะ รถนี่เด้อแม่ยานางเอ้ย
อืม
ขอผากขอผังไหน เดินทางไกล เดินทางไกลกับไปด้วยความปลอดภัยไหนอย่ามีอุปสรรคอย่ามีม่าน อ่ามีรถมีเรือก็ให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยให้สวยให้งาม เออ บ่แม่นว่าได้รถมาแล้วนี่มันสิมีสุขเด้อขอให้มีความสุขเลย
อยากนี่น้ำอยากนี่น้ำ
มีความสุขครับผม
อ่ามีความสุขกับรถกับเรือเด้อกับลูกกับเมียกับพ่อกับแม่
อยากให้เพิ่นล้างมือล้างตีนเพิ่นเมื่อเพิ่นอ่าอยากเพิ่นล้างมือล้างตีนเพิ่นเมื่อ
เอานี่น้ำเด้อเดี๋ยวบาดนี้น้ำล้างมือล้างตีนให้ได้นี่ เออ
มีงานไก่คลอง
อ้าวกะ มีกิจกรรมการงานนี่แหละก็ให้มันคล่องมันแคล่วเนาะ
น่ะ
ถ้าการงานดีกะ ทุกอย่างก็ดี
<laughs> มีหมอโลซุปอยู่บ่บ่มี บ่บ่มีอึกทึกคึกโครมดอกเป็น อ๋อกึบกับบ่
จ้างตะปูไว้ละ
สตาร์ท
อ่าเปิดประตูรับรับแม่ย่านางบ่นี่ ตารถบีบแต่ให้แม่ย่านางได้รับรู้
บีบแต่เลยเปิดประตูให้ทั้งสองทั้งสองด้านเลย
นี่ครับผม เอาเปิดบนเลยวะ
ประตูน่ะเปิดให้
อ้าวเปิดรับ
เสร็จแล้ว
ชมภายในว้ายกว้างขวางครับผม ที่นั่ง อ๋อสตาร์ทแล้ววันนี้คือเสียงนิ่มนี่แท้ โอ้นิ่มนิ่มนิ่ม อ่า นี่ครับผม สวยงามเลยทีเดียวครับ อ่าต่อไปกับเป็นครับผูกควายเอิ้นขวัญครับ
ไฟบาดนี้เอาไฟมา
เอิ้นขวัญเอิ้นขวัญ อ่าผูกสองแขนเลย ทำให้คูณนะครับ เป็นบรรยากาศของ การรวมแสดงความยินดี
เสียงแดงแล้ว
เอิ้นขวัญรถใหม่กับขวัญน้องเจ๊แบวครับ
แนมทาง ทางที่แนมเห็นนะท่าน นี่นี่ละจบนี่ละว่าท่าน
คำพูดให้ร้านหน่อยให้ล่ะ
อ่า ต่อไปกับเป็นการมัดผูกรถ ขวัญทั้งคนทั้งรถครับผม อ่า
เฮ้า
ฟังพี่ก็จะเป็น
ของอ่ะมีเจ้าของล่ะได้ป่ะนี่
พวงมาลัยครับ
ในเลี้ยงให้ทำให้คูณได้ไปไว้มากง่ายอย่าขัดอย่าของอย่าค่า ให้มีแต่โศกแต่ลาภ
เฮ้ยตอนนี้เป็นจะไหนเนี่ยลงมาลงมาลงมา
ขาจะกอง
ลงมาลงมา เปิดรถไหมเปิดรถไหมลงมาลงมาอย่าไปดึงอย่าไปดึง ลงมาเร็วลงมาเร็วลง บ่ได้บ่ได้บ่ได้ บ่ม้วนบ่ม้วนเล่น โอ้ลิงหน่อยนี่ ลิงดื้อดื้อนี่ ลงมาลงมาเร็ว
อยากกินครับบอล
โอ้อยากฉีครับไงก่อนค่อยครับ
ไม่จะครับ
ไงก่อนค่อยครับเด็กหน่อยครับบ่ได้
ใส่พวงมาลัยไว้ไว้ข้างหน้าก็ได้นี่ไว้ข้างหน้าไว้ข้างหน้ารถ
ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยายเดี๋ยวยายเอาก่อนมามามาเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้ไว้หน้ารถครับ
เดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
นี่ก็เป็นของขลังครับ
เดี๋ยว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  อันนี้ห้อย
อันนี้ห้อยไป
นะ
ครับ สังเกตง่ายๆรถไม้ซิมีพวงมาลัย หลายครับ ครับผม อ่า เจิมง่ายๆครับให้พ่อให้แม่นั่งหน้ารถครับผมรถไม่เป็นเขาเอิ้น
ให้พ่อให้แม่ขึ้น
ให้พ่อให้แม่นั่งขึ้นครับผม
อันนี้ คำพูดให้
ครับนี่แหละครับ
ให้ยายสาตาสาย
ตาแล้วก็ทั้งพ่อทั้งผัวทั้งเมีย
ครับผม
น้ำกันนี่ละ
ขึ้นนั่งรถให้ลูก
จะไปแน่นี่จะไป
มันเป็นจะไหน ฮะเป็นจะไหน ฮะ เอาเป็นจะไหนน่ะ เอาละครับ เด็กงอยงอแงอยากขึ้นรถครับ
เอาแล้วเอาแล้ว
พ่อเศร้าให้มาสิพาขึ้นรถ นี่ครับเป็นการเจิมที่ดีที่สุดครับ ให้พ่อให้แม่นั่งหนารถครับผม ครับผมนี่ครับ เป็นพระในบ้านที่มาเจิมรถให้ครับผม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ว่ายมันติดเครื่องมันก็ติดเป็นได้เลยนี่
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวลุงเดชาทำอะไรลุงเดชาทำอะไร
ถือเป็น ความ เสื่อสมัยโบราณโบราณครับผม
อย่าไปหมุนลูกอย่าหมุนอย่าหมุนอย่าหมุน อ่าคำพูดให้แล้ว
อย่าห้องที่ล่ะปื้อปื้อเอ้ย อาบีบแต่โซ่นะจัก เป๊กสองเป๊ก
ได้ตัวไหน
กดก้าก้ากันแหละ
นี่นะมันลูก
นั่นแหละกดแห้งๆรถ อ่าละ
เอาละพ่อมันนี่
มามาลงมาลงมาไปดิ
ลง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 
รถฝุ่นสีขาวหลายไปดิ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งเนี้ยห่วยมาไหนนั่งอยู่
เอานั่งเบิ้งนั่งเบิ้ง
นั่งรถไม่เลย
เอ้ยเป็นจะได้กว้างขวางสบายดี กว้างเนาะ
กว้างดีเลย
โอ้ มาตรฐานครับ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ให้มันอยู่นอนนอนอยู่นี่แหละ
ไหนโอ้โลกโลกจับพวงมาไล่เบิ้ง นี่ นี่แหละครับ นี่ ต้องถอยแล้วต้องถอยแล้วสักขั้น
อุ้มมามาขึ้นมาลุกขึ้นมาขึ้นมา โอ้
โอ้ย
ไพ่มาไพ่มา มันสิหมุนได้ไหน มา มาพี่นะมาเนี่ยนะพี่นะพี่
มาพ่อใหญ่นั่งรถยังนี่ นะพ่อใหญ่
นั่งรถเลยเขาเลย
นั่งรถยังนั่งรถไหมยัง
นั่งแล้วนั่ง
โอ้ยใหญ่นั่งแล้วครับ
ยังคิดว่าจะจะโปบ่ โ
โอ้เป็นจะไดรถรถใหม่นั่งนิ่มบ่
นิ่ม
นิ่มบ่พ่อใหญ่
นิ่มแล้วเนาะ โอ้ยให้มันอยู่นั่นแหละนี่นี่
ปลอดภัยกับเมานะครับ
เมาบ่ครับเนาะพ่อใหญ่บอกห้าม
พอ
เมาบ่ครับครับ
แก้อยู่นั่นบ่
คนขับกับบ่กินเหล้ากินหยังได้นี่บ่บ่มีเมา
คุณไปถามมึงญาติเขาพุ่นญาติเขานำเป็นจังได๋ลูกหลานได้รถได้เรื่องใหม่ๆไปถามนำ
ครับคุณแม่อาถามคุณแม่กันเป็นจะไดครับไอ้ลูกหลานถอยรถมา
อ๋อก็ดีใจค่ะ
อ่าดีใจด้วยเนาะ
ดีใจน้ำลูกค่ะ
จ้า
ครับผม ครับผม อันนี้ตัวเล็กเขาเนี่ยอาจจะ
ไอ้ยิ้มสยามยิ้มสยาม
ยิ้มสยามยิ้มสยาม
ยิ้มสยามหน่อยดิ
ไอ้สาวสยามนาย
ครับผมคลิปนี้ผมก็ขอลาเพียงสำนี้นะครับ กับรถใหม่ของเจียแบวครับผม คำไอ้คุณครับผม พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ